โอเค ฝั่งมัน ผมใช้เป็น Poseidon Emblem แล้วกัน ในเมื่อเป็นแบบนั้นผมออกอันนี้เลย รองเท้าคูลดาวน์ ก็ผมเคยเล่นตัวนี้ในเซิร์ฟ beta มาก่อนนะครับ ผมก็รู้ skill ก่อนคนอื่น ที่เล่นในเซิร์ฟไทยเป็นหลักนะฮะ เออ พูดถึงเซิร์ฟ beta เดี๋ยวผมจะทำคลิปในเซิร์ฟ beta ด้วยแล้วกันเนาะ ถ้าผมว่าง จริงๆว่างตลอดแหละ แต่ต้องพูดแล้วแต่ว่าจะมีอารมณ์ทำตอนไหนมากกว่า skill หนึ่งเป็นการใบ้ศัตรูนะฮะ คล้ายๆกับ skill ของอเลสเตอร์เลย วัด เลือดเต็ม mana เต็มเหมือนคุณคิดดูดิ มันเกินไปอะครับ อันนี้เกินไปจริงๆ คุณว้าปนี้เร็วกว่า เชื่อผม โอ้คุณเอ้ย เรนดอร์เกียน เฮ้ย เดี๋ยวป้อมกลางแตก ลืมดูแมปเลย เวรละ โอเค โอเค โอ้โห โอ้โห ทำไงดี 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 วับ เลือดเต็มอ่ะ เกียนอ่ะ triple kill เฮ้ย นาคอสโอ้โห นี่เงินผมพันสองเอง เงินผมตามวะเนี่ย ตามโลฝั่งตรงข้ามเยอะเลย คือตัวมันไม่ต้องใช้เงินมันก็เก่งนะ เอาจริง มันเก่งแต่เรื่อง skill ไอ้นี่ของมันละ โอเค วาร์ป แล้วก็วาร์ป โอเค ถ้ามันวาร์ปฝั่งตรงข้ามกลับนี่จะเกรียนมากเลยนะ โอ้โหตีแหลกอย่างแรง โอ้โห ไอ้ลูกบอลมันแรงมากเลยเนี่ย ช่วยได้เยอะเลยวะ วาร์ป เอ้าเพื่อน โอ้ยชิบหาย วาร์ปกลับ โอเค เฮ้ยกลับดิเพื่อน โอ้ คุณไม่กลับอะครับ ช่วยอะไรคุณไม่ได้นะ คุณไม่กลับเอง เอาดิ โป้ง โอเค ผมออกเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ เพื่อเพิ่มความหนืด ปั๊บ เล่นอะไรเนี่ย แพ้มาไม่รู้เรื่องนะ โอเค โป๊ะ โอเค ก็ตอดเลือดไปเรื่อยๆเนาะ เอ้ย ใจเย็น โอเค ไหนๆก็แล้วก็ วาร์ป อ่ะ อันติมาอีกแล้ว <laughs> เนี่ย ตัวมันเกรียนก็ตรงอันตินี่แหละ โอเค เอาเลย วาร์ปมา เอ้า นี่แหละถ้ากดไปผิดจังหวะจะเป็นแบบนี้ โอเค วิธีการเช็คพุ่มนะ วาร์ป วิธีเช็คพุ่มคือเอา skill สองวางไว้ก่อนนะ <laughs> พานายขายแกนวาร์ปเหรอ <laughs> วาร์ป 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 <laughs> ยิงเข้าไปแล้วก็ ออกมา ตัวมันค่อนข้างเกลียดดีแลกนะ เพราะว่ามันสามารถผลักออกจากวงอันนี้ได้ แบบพวกเทนอะไรอย่างเงี้ยที่มันมี skill การผลัก มันเกลียดทุกตัวที่มี skill ผลัก ความสนุก What the อุ๊ย ตัวนี้มันออกตัดเลือดมามันก็แทบไม่ช่วยอะไรเลยนะ วาร์ป เนี่ย วาร์ปเลือดเต็มเลย พอ late game เนี่ยมันสามารถแบบ ไปตุ๋ยป้อมแล้วก็วาร์ปกลับได้เลยนะ อุ๊ย มันติดไอ้วงนี้ โอเค สามสิบวิ ใครจะเร็วกว่า ใครจะเร็วกว่า ฟึบ ยี่สิบหกวิ โอ้ แล้วก็ <laughs> ว้าว เนี่ย ความเกรียนของมันอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย แบบตีป้อมปุ๊บ วางวาร์ปไว้ แล้วตีป้อมเสร็จวาร์ปกลับ ตัวบ้าอะไรวะเนี่ย อุ๊ยอุ๊ย ผมเชื่อว่ามันน่าจะแบบ patch หน้าอาจจะโดน nerf เรื่องแบบ heal อะไรประมาณนี้ แล้วก็ warp อีกที แทบจะไม่ตายเลยถ้าใช้ถูกจังหวะเนี่ย ได้ไหมนะ stun ไป โอเค warp ไปนะเพื่อน เฮ้ยใจเย็นอ๋อ ได้อยู่ ได้อยู่ ตูเรนเอาเรื่องอยู่ ผมรู้สึกว่ามัน skill มันออกค่อนข้างช้านะ เกลียดตรงนี้แหละ ตีป้อม ตีป้อม แล้วก็ warp warp ดิ เออ ตีป้อมแล้วก็ warp กลับ นี่แหละ late game จะเป็นแบบนี้แหละ สิ่งที่ควร nerf เลยคือ cooldown ของมันนะ ถ้าเป็นไปได้ nerf cooldown ไปยิ่งดีเลย โอเค warp กลับ <laughs> นี่ นี่แหละความ <laughs> ฮาจัด ตัวมันฮาจัดอ่ะ warp กลับ warp กลับ warp กลับ warp <laughs> ฮาเว้ย ตัวมันฮาเกินอ่ะเฮ้ย แถม skill มันน่ารำคาญมากเลยนะ เรื่อง skill การใบ้ของมันเนี่ย warp กลับ <laughs> เฮ้ยสวยวูคองวูคองดัน ดันไปเลยวูคองวูคองวูคองสวย โอ้โห นี่แหละความเกรียน อืม บอกเลย ตัวเนี้ยควรจะแบนสุดแล้วเนี่ย แล้วถ้ายิ่งแบบมีซิป combo ด้วยอีกนะ โอ้โหบอกเลย อมคีปุ๊บปล่อยในป้อมเลย มันจะสูตรทำลายป้อมที่ถูกวิธี เฮ้ย คุณดูดิ มันเกินไปไหมอะ คือถ้าคุณคิดว่ามันเกินไป คุณคอมเมนต์ใต้คลิปเลย โอ้โห แบบรับ damage น้อยเยอะปุ๊บ warp กลับบ้าน warp กลับบ้านอย่างเงี้ย โอ้ย มากดต่อ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วกันพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ